สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ มีคนป่าคนหนึ่ง เขามีรสนิยมเจาะจมูก เขาก็เป็นคนป่าทั่วไป แล้วก็มีคนป่าอีกคน รสนิยมของเขาคือการเพ้นหน้า เขามาคุยกับคนป่าอีกคนหนึ่งพูดคุยกัน แต่แล้ว ก็มีนักสำรวจใส่หมวกเขียวแอบซุ่มดูอยู่ แต่แล้ว เขาได้ชะโงกหัวไปดู เพื่อจะฟังว่าคนป่าสองคนนั้นเขาคุยอะไรกัน จึงทำให้คนป่าตกใจ พร้อมเห็นเขาพร้อมจู่โจมทันที และนักสำรวจท่านนี้ก็ไม่รอดเงื้อมือของคนป่าโดนจับมัดห้อยลากไปแล้ว โดนหิ้วไปแล้ว นักสำรวจผู้นี้ได้มาพบกับแม่หมอ ส่วนแม่หมอก็ทักทายสวัสดีฮัลโหลฮ่า พร้อมบอกว่าขอลายเซ็นด้วย เพื่ออะไรก็ไม่รู้